สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะ คลิปเกี่ยวกับอะไรก็ตามปกเลยค่ะ เป็นการมานั่งฟัง เอ่อเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่ดาวพฤหัสโยกย้าย แล้วก็จะอยู่กับคุณในตำแหน่งเนี้ยไปอีกหนึ่งปีเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่ชาวกรกฎเนี่ยจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างทั้งในแง่ดีแล้วก็ในแง่ลบ นะเราฟังกันเพื่อที่จะดีเราก็รับไว้น้อมรับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟังแล้วมันใจฟูแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่า อ่าในแง่ลบพี่หมอไม่อยากให้คุณทิ้งเอาไว้ขนาดนั้นนะคะถ้าถ้ามันรู้สึกบั่นทอนอ่ะทิ้งไว้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า อ่า ฟังแบบให้มันเป็นประโยชน์อย่างที่ย้ำมาเสมอค่ะคุณเก็บมันไประวังพอแต่ว่าไม่ต้องเอาไปเครียดนี่คือนี่คือดาวรวมก็ไม่ใช่สินี่คือดวงรวมนะคะดวงรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งโอกาสเกิดมีตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็ฟังเป็นนิทานก็ได้ค่ะหรือเราก็ฟังให้มันเป็นพลังงานดีก็ได้หรือว่าฟังให้มันเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรขำๆไปสนุกสนุกเพลินๆไปอะไรประมาณอย่างนี้นะโอเคค่ะก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่นะพี่หมอขอพูดก่อนว่าดาวเจ้าเรือน ดาวพฤหัสของชาวกรกฎเนี่ยคืออะไรนะคะ ดาวพฤหัสของชาวกรกฎโดยปกติเขาคือดาวเจ้าเรือนสุภะกับดาวเจ้าเรือนอริ โดยวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยเขาจะทำการโยกย้ายออกจากเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนลาภะฟังแล้วชื่นใจยัง เนาะแม้ว่ามันจะเป็นสุภะอริแต่มีคำว่าลาภะมาชาวกรกฎหลายๆคนตอนนี้คือแบบโฟกัสแล้วอะ โฟกัสแล้วว่าฉันต้องได้โชคได้ลาภได้นู่นได้นี่ได้นั่นได้ไหมมีแต่เดี๋ยวไปฟังกันว่าได้มาจากอะไรบ้างนะคะทีนี้ก่อนที่จะไปเปิดไพ่เหมือนเดิมก็เดี๋ยวจะพูดภาพรวม ของการโยกย้ายดาวเนี่ยแหละค่ะว่าเขาเข้าไปอยู่ในภพนั้น จากการที่เขาเป็นเจ้าเรือนภพนั้นภพนี้แล้วไปอยู่ในภพนั้นเนี่ยเขาส่งอิทธิพลในแง่ไหนบ้างอ่ะส่งอิทธิพลในแง่ไหนกับชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างทำไมพี่หมออ่านดวงกรกฎแล้วพี่หมอขนลุกก็ไม่รู้อันนี้งงมากเลยอะเพราะว่ามันเป็นดวงรวมเนาะแสดงว่าคนที่จะเข้ามาฟังกรกฎอันนี้พี่หมอว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาแน่เลยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครูบาอาจารย์น่าจะมาเต็มนะคะคลิปนี้นะโอเคค่ะ อ่ะชาวกรกฎเริ่มอย่างนี้ก่อนกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะอันนี้เราเข้าใจกันดีนะคลิปนี้ตรงหน้าปกเนี่ยพี่หมออาจจะไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าใต้คลิปมีเขียนไว้ถ้าใครยังงงก็ไปอ่านใต้คลิปก็ได้ว่า ช่วงช่วงของลัคนาช่วงของราศีกรกฎเนี่ยเป็นช่วงเกิด เดือนเกิดตรงไหนวันไหนอะไรอย่างนี้นะคะส่วนลัคนาแต่ละคนจะรู้ถ้าใครไม่รู้ ต้องไปหาไปผูกดวงหาก่อนถึงจะรู้ว่าคุณอยู่ลัคนาอะไร ฟังแบบลัคนาหรือฟังแบบราศีดีกว่ากันพูดเหมือนทุกคลิปคือแนะนำให้ฟังลัคนาแต่ถ้าคุณไม่รู้ก็ฟังแบบราศีได้หรือถ้าคุณรู้ฟังทั้งสองแบบได้เลยนะคะ ต่อมาดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ ที่เป็นดาวค่อนข้างดีเลยแหละนะคะแล้วก็เป็นดาวใหญ่จะเป็นดาวใหญ่นะคะ เขาจะทำการโยกย้ายจาก เรือนกัมมะที่พี่หมอบอกไปแล้วนะคะเข้าสู่ภพเรือนลาภะในวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วเขาก็จะอยู่กับชาวลัคนาราศีกรกฎในภพเรือนลาภะเนี่ยไปจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีนิดๆเลยนะหนึ่งปีนิดๆเลยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ยาวเป็นช่วงที่ถ้าเกิดมีประเด็นอะไรดีๆเนี่ยเรารีบกอบรีบโกยอ่ะและในขณะเดียวกันเราฟังไปเรารู้ว่าอะไรที่มันต้องระวังหนึ่งปีนี้เราก็ระวังอารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันสิ่งแรกๆเลยนะคะ การที่ดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ทำการโยกย้ายจากเรือนลาจากเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนลาภะสิ่งสิ่งที่พี่หมอมองแบบรวมๆนะนั่นก็คือ ชาวกรกฎจะมีโอกาสในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยในช่วงหนึ่งปีต่อจากนี้ หลายๆคนที่อยู่ในเกณฑ์ของการสอบ อ่าสอบ สอบมันต้องใช้คำว่าอะไรสอบชิงตำแหน่งหรอ <laughs> มันต้องชิงกันไหมเออสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเออนะคะหรือสอบบรรจุนะหรือ สอบสัมภาษณ์งานอ่าหรือเป็นนักศึกษาที่กำลังจะสอบเข้าหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่สอบชิงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะปีนี้นี่มีโอกาสว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคุณจะได้มันมา คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะ เกิดความก้าวหน้าถ้าเป็นนักศึกษาก็อาจจะถ้านักศึกษาที่แบบกำลังทำวิจัยกำลังทำวิทยานิพนธ์กำลังทำนู่นนี่นั่นอยู่ก็เรียกได้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จ คนที่ทำงานอยู่ โอ๊ยขนลุกอีกแล้ว <laughs> คนที่กำลังทำงานอยู่ นะคะของชาวลัคนา ราศีกรกฎเนี่ย ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วคุณต้องการให้มันประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าหนึ่งปีต่อจากนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะเรียกได้ว่าใช้คำว่ามันเป็นช่วงฟ้าเปิดดีกว่า มันเป็นช่วงฟ้าเปิด เพราะอะไรอ่ะก็เขายกออกจากเรือนกัมมะกัมมะคือภพเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นแหละค่ะนะหนึ่งปีก่อนหน้านี้ค่ะ คุณศึกทำทุกอย่างเพื่อให้การงานของคุณเกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคง มาปีนี้ค่ะสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมันเข้าสู่ภพเรือนลาภะแปลว่ามันกำลังจะส่งผลส่งโชคส่งลาภ ส่งชัยชนะให้กับคุณลาภะไม่ได้เจาะจงไปแค่ที่เรื่องของโชคลาภแต่ยังหมายถึงโชคชัยก็ได้ นะเพราะฉะนั้นนะคะ อ่าเรียกได้ว่าเป็นปีที่สิ่งต่างๆที่เราเพียรพยายามทำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีก่อนหน้านี้ มันกำลังจะประสบความสำเร็จนั่นเองใครที่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยอุ้ยเหนื่อยเหลือเกินฟังแล้วชื่นใจได้เลยว่าโอ้ยตายแล้วกรกฎอย่างฉันกำลังจะแบบ สักเซสกำลังจะประสบความสำเร็จกำลังจะได้รับอะไรดีๆกลับมาสักทีนะก็ขอดีใจด้วยเลยจริงๆอยากทำเนี่ยพี่หมอมีลูกดวงคนหนึ่งที่เนี่ยนอกเรื่องอีกแล้วอ่ะขอนิดนึงเนาะพี่หมอมีน้องลูกดวงคนหนึ่งสนิทกันมากนะคะคนนี้พี่หมอชอบยกตัวอย่างให้ใครหลายๆคนฟังบ่อยมากว่าเอ่อสนิทกันเลเวลไหนอะไรประมาณนี้นะ ก็สนิทกันจนอยู่ในจุดที่ว่าพี่หมออยากจะซื้อไอ้ แผ่นที่มันเป็นซาวด์เอามากดเอฟเฟกต์ใส่เขาเวลาเขามาดูดวงนะไว้กดเล่นกันจริงๆพอมานั่งทำคลิปจริงๆก็รู้สึกว่าควรมีไหมนะเออเอาไว้กดเวลาดวงดีก็กดตบมือนะเวลาดวงไม่ดีก็อาจจะเป็นซาวที่มันแบบบ่งบอกถึงอะไรแบบนั้นนิดนึงเผื่อใครจะสนุกขึ้นนะคะ อ่ะกลับเข้าเรื่องเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะนอกจากเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานตำแหน่งในเรื่องของการศึกษาก็พูดง่ายๆแหละสิ่งที่ทำอยู่มันจะขยับขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะคะในช่วงปี หนึ่งปีต่อจากนี้นะคะปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังมันเลื้อรังมันมีอยู่กับชาวกรกฎเนี่ยปีนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายมันจะได้รับการเคลียร์ได้รับการสะสางนะคะมีปัญหาอะไรกับใครจะได้เกิดการแบบเคลียร์กันไปนะช่วงนี้ชาวกรกฎมีเสน่ห์ นะเสน่ห์ที่ว่าไม่เจาะจงไปที่เรื่องความรักแต่พี่หมอมองว่ามันเป็นเสน่ห์แบบทุกเรื่องถ้าเป็นเรื่องงานก็คือฮอตนะ ใครๆก็อยากแบบทำงานกับชาวกรกฎใครๆก็ชอบผลงานชาวกรกฎใครๆก็รู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้ๆคุณอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใช้โอกาสนี้สร้างชื่อให้ตัวเองสร้างสร้างอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างสร้างต่อไปแล้วกันหมายถึงว่าพอมันเกิดโอกาสมาแล้วอะคนเปิดให้เราแล้วอะเราคว้าไว้แล้วเราก็ทำต่อเออให้มันดีให้มันอยู่กับเราไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของโชคลาภเอาเขาเข้าเรือนลาภะจะไม่มีเลยก็ไม่ได้แต่พี่หมอมองว่าเกณฑ์ที่มันจะได้มาส่วนใหญ่ละกันเนาะหรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือการได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาในลักษณะของ เอ่อ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของตัวเองนั้นก็ได้เป็นหนึ่งแล้วค่ะหมายถึงหมายถึงว่าเงินเดือนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเนาะหรือบางคนมาในลักษณะโบนัสก็ได้ไหมล่ะเนาะบางคนก็จะมาในเรื่องของมรดกบ้านที่ดิน อารมณ์เนี้ยอ่าได้นะคะ ก็ถือว่าฟังฟังแล้ว ชาวกรกฎน่าจะนั่งยิ้มแหละตั้งแต่ฟังมาหนูยังไม่เห็นข้อเสียเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพูดกันแล้วกันว่าข้อเสียคืออะไร <laughs> นะสิ่งที่อยากให้ระวังดีกว่าอ่ะสิ่งที่อยากให้ระวังก็คือ เพื่อน นะคะ มิตร นะคะคนรอบตัวเนี่ย ที่ ที่ไปในทางของเพื่อนแล้วกันพี่หมอมองว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะเอาปัญหามาให้ชาวกรกฎได้ ดวงเรากำลังดีถ้าเกิดว่าใครรู้ตัวเองว่าอ่ะอย่ายกให้เห็นภาพเนาะบางคนอยู่ในช่วงที่ทำวิทยานิพนธ์เพื่อนก็เอาไปนักศึกษาละกัน หรือว่ากำลังทำเรื่องจบอยู่ เข้มข้นมากหรือทำมาเกือบปีละ พอมาปีนี้ปุ๊บวันที่สามสิบเมษายนปุ๊บจริงๆถ้าคุณน่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ ส่งงานคุณให้อาจารย์คุณ อะไรก็แล้วแต่คุณผ่านแล้วแต่ปรากฏว่าอยู่ๆวัน final อ่ะมีเพื่อนมาชวนไปกินเหล้า คุณก็คิดแค่ว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาส่งสุดท้ายส่งไม่ทันเพราะคุณเมาอยู่ เก็ตไหม อันนี้ยกแบบเห็นภาพเลยนะแต่มันก็อาจจะไปเกิดอยู่ในสถานการณ์หรือเหตุการณ์อื่นก็ได้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะปีนี้สิ่งที่ชาวกรกฎต้องระวังเพื่อนค่ะ <laughs> นะเพื่อนสนิทมิตรสหายระวังสิ่งที่จะเป็นปัญหาเขาจะเอาปัญหามาให้บางทีเจ้าบางทีชาวกรกฎเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปวุ่นวายกับเขาเขาก็จะเอามาให้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเลือกคบนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้เป็นในภาพรวมแบบ แบบ part ของดวงดาวทีนี้เรามาดูแบบว่าไพ่เห็นอะไรไพ่เห็นว่าชาวกรกฎเนี่ยมีโอกาสจะเจอกับอะไรได้บ้างนะคะจะเห็นเหมือนกับใน ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามตามการจรอ่ะของดาวไหมหรือว่าเขาเห็นอะไรลึกซึ้งไปไหมเหมือนตอนนี้พี่หมอเอาสองศาสตร์มารวมกันถูกไหมที่พี่หมอไม่อ่านดาวเจาะลงไปลึกกว่านี้เพราะว่าบอกตรงๆนะคะมันซับซ้อนแล้วก็พี่หมออาจจะยังเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพูดแบบวกไปวนมาสิ่งที่มันอยู่ในหัวพี่หมอนะมันอย่างนึงใช่ไหมแต่กลัวว่าเราสื่อออกไปได้ยังไม่ดีซึ่งมันเป็นค่อน ซึ่งโหราศาสตร์หรือเรื่องดวงดาวมันค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะถ้าพี่หมอพูดผิดนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวมันแบบ มันมันแย่ไปเลยอ่ะผิดครูด้วยเนาะผิดผิดแบบไม่ดีอ่ะเอาเป็นว่าขอขอให้ตัวเองพูดแบบชัดเจนกว่านี้คล่องกว่านี้ก่อนนะคะก็อาจจะทำในอนาคตละกันที่เกี่ยวกับเรื่องดวงดาวเพราะว่าพี่หมอจริงๆชอบอ่านดาวมากค่ะแต่ว่า ไพ่เนี่ยเราถนัดมากไงมันก็เลยแบบ คล่องกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนจูนติดกับไพ่มากกว่านะคะก็เลยเลือกที่จะทำแบบผสมผสานแบบนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าหลังวันที่สามสิบเมษายนแล้วนะคะไพ่เห็นอะไรบ้างว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างขอให้ไพ่ช่วย บอกกับชาวกรกฎที เห็นไหมล่ะ คุณแบบอย่างเหนื่อย นะ อดทนมาตลอด สู้มาตลอดนะคะ ปีนี้ก็อาจจะยังต้องอยู่ใน part นั้นล่ะ อืม ใช้สติปัญญานะ ในการแก้ไขปัญหา มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อืม อาจจะยังต้องเหนื่อยบ้างอะไรบ้างล่ะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวขอเช็คหน้าไพ่แป๊บหนึ่ง เพราะว่า สองคลิปแรกอะไพ่แบบขาดไปเยอะเลยอะพี่หมอไม่เห็นว่ามันล้นมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เช็คเลย อันนี้น่าจะเห็น ครบนะ โอเค อ่ะ มา พร้อม อืม Strength เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดแบบ energy รวมก่อน ถ้าเรามองทุกใบนี่ ชาวกรกฎนั่งกุมหัวแล้ว Tower ก็มานะ สองดาบก็มา นะ มีทั้ง King มีทั้ง Queen ดาบ มีทั้ง Strength มีทั้งเก้าไม้ ฉันเหนื่อยอีกแล้วเหรอ ไหนพี่หมอบอกว่าอีกหนึ่งปีมันไม่เหนื่อยขนาดนี้ ก็อย่างที่พูดแหละนะ เราเหนื่อยแล้ว แต่ว่าถ้าเรา เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอะ ต้องบอกว่าไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณไม่เหนื่อยเปล่านะ ทุกๆความพยายามของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่าในในปีนี้เนี่ยสิ่งที่ไพ่เห็นคือ คุณอาจจะยังต้องมันเหมือนกับอารมณ์แบบว่ามันมันเข้าใกล้ ความสำเร็จแล้วอ่ะอย่าเพิ่งปล่อยมือจากมัน ยังต้องทำก่อนจนกว่ามันจะมั่นใจแล้วว่ามันได้แล้ว ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ไง เอออย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เลยค่ะ เนี่ยเรารู้แหละเราทำเสร็จแล้ว อ่ะโปรเจกต์จบวิทยานิพนธ์หรืออะไรเมื่อกี้ที่พี่หมอยกตัวอย่างไปเนี่ย ทำเสร็จแล้ว แต่มันจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราส่งอาจารย์แล้วอาจารย์เขาบอกว่าเขาแอปพูว่าผ่านถูกไหม แต่ชาวกรกฎเนี่ยในในในที่เวอร์ชันที่ยกตัวตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย คุณดันปล่อยมือจากมันนะแทนที่คุณจะไปส่งงานทำอะไรให้เสร็จก่อน คุณไปหาเพื่อน คุณไปกินเหล้า คุณเมา คุณไปส่งไม่ทัน เข้าใจไหม คือมันยังมีโอกาสแบบนั้นได้เนี่ย Tower มันก็ได้ไงคะ มันก็คือสิ่งที่เราแบบไม่คิดน่ะ ใครจะไปรู้เราว่าออกไปหาเพื่อนแล้วจะเมาขนาดนั้นนะพี่หมอ เห็นไหม ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกลัว อย่าเพิ่งไปกลัวหน้าไพ่ ฟังพี่หมออ่านก่อนเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ยังไงซะความสำเร็จเนี่ยก็จะเกิด พี่หมอไม่เคยเห็นคนที่เปิดได้ไพ่ Strength Strength ซะด้วย Strength นะคะ ควีนดาบ และคิงดาบ คนไหน จะไม่ประสบความสำเร็จเลย พี่หมอไม่เคยเห็นเลย เพียงแต่ว่าในตอนที่เขาเป็นไพ่สามใบนี้เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะอยู่กับความกดดัน เขาค่อนข้างที่จะอยู่กับความ ฝ่าฟันอ่ามันต้องลุย มันต้องสู้ มันต้องฝ่าฟัน มันมีคู่แข่ง มันมีคนอยากเอาชนะ มันมีคนเข้ามาทำให้ชาวกรกฎต้อง ไป ไปแก้อะ ไปสู้อะ แต่ถามว่า ทำได้ไหม ได้ ก็บอกไปแล้วว่ายังไม่เคยเห็นใครที่เปิดได้ไพ่สามใบนี้แล้วคำถามนั้นไม่สำเร็จเลย เพียงแต่วิธีของเขาอะค่ะ หรือว่าขั้นตอนนั้น เนี่ยมันเข้มข้นอะมันใกล้แล้วอะ มันก็อาจจะยาก นะ มันก็อาจจะยิ่งต้องคิดเยอะ มันก็อาจยิ่งต้องใช้สติปัญญา เยอะเป็นพิเศษ แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นชาวกรกฎนะคะ พี่หมอจะพูดเลยหนึ่งปีต่อจากนี้ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะ เรียน ทำงาน แล้วไม่ว่าจะเป็นงานสายไหนก็ตาม นะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ แม้กระทั่งในเรื่องสุขภาพ ความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ คุณฟังสั้นๆเลยค่ะ keyword ง่ายๆเลยของชาวกรกฎปีนี้นะ คือคุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นที่คุณเพียรพยายามกับมันและอยากได้มัน คุณจะได้ แต่มันก็ ต้องสู้หน่อยเพื่อสิ่งสิ่งนั้น บางคน มีโอกาสแล้วที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้งานใหม่ ได้โยกย้าย ได้เปลี่ยนแปลง แต่มันแค่ไม่ได้ smooth แบบว่า ย้ายได้เลยอ่ะ เปลี่ยนแปลงได้เลยอ่ะ งานใหม่มาเลยอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ อารมณ์มันคือเราต้องทำเพื่อให้ได้มาต่อไปจนกว่ามันจะได้มา แต่คุณได้ภายในปีนี้แน่นอน ยังไงก็ได้คุณอย่าลืมนี่ นี่ คิงถ้วย ขึ้นรอแล้ว เหนื่อย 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 แต่ว่าชิลแล้วตอนหลังรอชิลแล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้น ชาวกรกฎนะคะ ก็จะขอพูดเหมือนเดิมแหละ ว่าพี่หมอยังคงเห็นความสำเร็จรออยู่ อาจจะต้องใช้ความเชื่อมั่นนิดนึงเสริมไปหน่อยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ในเรื่องของดวงดาวก็คงไม่มาบอกเราหรอก แต่ว่า ในหน้าไพ่เขาเห็น เขาเห็นว่าคุณยังเหนื่อยค่ะ อ่า โอกาสของความสำเร็จมารอค่ะ มาแน่ค่ะ มาแน่ๆ ไม่ต้องห่วงมันมาแน่ๆ แต่มันเหนื่อยค่ะ มันเป็น มันเป็นโค้งสุดท้ายที่แบบ อื้อหือ อย่างหืดขึ้นคออ่ะ เหนื่อยมากๆอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่ปล่อยมันนะคะ คุณผ่านค่ะ อ่ะบางคนที่กำลังแบบ มองหางานใหม่อะมองหางานใหม่มาหนึ่งปีที่ผ่านมากำลังพยายามมองหางานใหม่ อ่า แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่หมายถึงงานเก่าที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะหรือเอ่อบางคนเป็นคนว่างงานตกงานอย่างเงี้ยแต่อันนี้พี่หมอมองไม่เห็นนะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นคนพัดนะอาจจะมีแหละดวงรวมเนาะแต่ว่าในหน้าไพ่ไม่ไม่ค่อยได้สัมผัส energy ของคนว่างงานแต่ว่ามันจะเป็น part แบบของคนที่กำลังทำเพื่อจะไปสู่จุดที่ดีกว่าอันนี้จะเห็นชัดกว่า ก็จะพูดไว้รวมๆแหละ คุณทำต่ออย่าหยุดอย่าท้ออ่ะสู้ไป ไม่เหนื่อยฟรีแน่นอน ไม่มีทางเหนื่อยฟรีแน่นอน นะคะ ชาวกรกฎหนึ่งปีต่อจากนี้หลายๆคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอันนี้ย้ำย้ำย้ำเลยเพราะขึ้นเด่นมากแล้วมันเป็นการย้ายจากสิ่งที่ ที่เรา ทำอยู่เนี่ยไปหาสิ่งที่เรา ต้องการแน่ๆแต่ มันมันมันทำไมพี่มองว่ามันยากขึ้นอีก step ด้วยซ้ำไปนะบางทีได้มาแล้วอะ step นั้นก็ยังยากนะคะเหมือนกับไปอยู่ในจุดที่โตขึ้นนะคะอ่าถ้าเป็นการงานก็อ่ายากขึ้นแต่ว่ามันคุ้มค่าอ่ามันคุ้มค่ากับเราบางคนอาจจะแบบพอได้ขยับปรับตำแหน่งปุ๊บอ่าแน่นอนบทบาท ความรับผิดชอบหน้าที่มันมันเยอะมันยุ่งเหยิงขึ้นมันก็มีความเครียดมีความอะไรอย่างเงี้ยตามมาแต่ความสำเร็จมันก็ขยับไปอีกขั้นอยู่ดีคือยังไงมันต้องเป็นความก้าวหน้าเป็นความสำเร็จที่ขยับขึ้นอยู่ดีอ่ะแต่มันอาจจะมากับความยากได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะ อ่าในเรื่องของความรักล่ะ อย่างเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ แต่ถ้าเป็นคนโสดพี่มองว่า เอ่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ เอ่อ การงานหรือการทำอะไรอย่างอื่นถ้ามองจากไพ่นะคะ เยอะหน่อยแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดที่ไม่ค่ะหนูโฟกัสการ success เรื่องความสัมพันธ์เลยค่ะแต่ว่ามันไม่มีใครเข้ามาสักทีค่ะหรือว่าที่มีอยู่ที่เข้ามามันก็ยังไม่ได้ perfect มันก็ยังไม่ใช่อย่างที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยปีนี้พี่มองว่า มันเหมือนกับเราต้องเราต้อง ลดความกดดันตัวเองลงก่อนนะแล้วมันถึงจะไปเจอแต่ อย่าหยุดหางงไหมไม่งงเนาะเอออย่าอย่าหยุดหาแต่ว่าลดลดลดสิ่งที่เราแบบเออกดดันอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วกันนะคะ หรือยิ่งถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ ทั้งเราและคู่เราเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่ายังไงแข่งแข่งกันหน่อยนะงัดงัดกันหน่อยเท่าที่ดูหรือว่ามีความอยากเอาชนะกัน มีความแบบเขาอยากเอาชนะเราเราอยากเอาชนะเขามีความแบบตึงๆใส่กัน ถ้า อย่าลืมนะ พี่หมอบอกว่าเราต้องมีสติ เราต้องรอบคอบ ใช่ไหม เออเราต้องใจเย็นๆนะทุกอย่างเลยมันต้องใช้เรื่องพวกนี้หมดเลย คุณถ้าคุณไม่ถอดใจกับ คู่ของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจริงๆแล้วอะ แค่เราอยากเอาชนะเขาเขาอยากเอาชนะเราแต่จริงๆเรารักเขาเขารักเราถ้าถ้าคุณตอบตัวเองได้แบบเนี้ย คุณก็ลดลง ลดอีโก้ลงหน่อยเพราะควีนและคิงดาบนี่ ก็นะต่างคนต่างก็อยากจะเอาชนะกันนะคะเพราะฉะนั้นลดลดลงหน่อย ลดความใจร้อนหน่อย ไม่งั้นมันก็จะเสี่ยงเกิดปัญหา ได้เหมือนกันแต่ถามว่า เลิกลาไหมล่ะเลิกกันไปเลยไหม สมมุตินะอ่ะหลายๆคนนะ เป็นคนนิสัยแบบนี้ มีปัญหาในความสัมพันธ์ทีพูดเลยเลิกเลิกกันไปเลยปะเลิกกันไปเลยไหมล่ะ พี่หมอจะบอกว่าอย่าไปพูดเลยมันไม่ดีหรอกประโยคพวกเนี้ยเมื่อก่อนสมัยแบบ โอ้โหถ้าบอกว่าเมื่อก่อนสมัยเด็กน้อยนี่ดูแก่ทันทีเนาะ สมัยคิดไม่ได้ดีกว่า <laughs> สมัยยังไม่มีความคิดสมัยเอาแต่ใจอะไรอย่างงี้นะคะเป็นคนที่ชอบพูดประโยคพวกนี้มากไม่แคร์ด้วยว่าพูดไปแล้วเนี่ย อีกคนจะรู้สึกยังไงแล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าพูดไปแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรยังไง ซึ่งผ่านมาแล้วก็เล่าได้ค่ะว่า ก็ไม่คุ้มเนาะ <laughs> ก็ไม่คุ้มเนาะก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นประโยคที่ดีเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ไม่ได้เสียดาย อันนี้ไม่ได้อีโก้นะแค่พูดให้ฟังว่าไม่ได้เคยเสียดายความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะแต่ว่า เอ่อจะบอกว่าไงอะ เอาเป็นว่ามันเป็นประโยคที่ไม่ควรพูดเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เออมันเป็นประโยคที่ไม่ควรพูดนะคุณควรพูดประโยคพวกนี้ก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจว่าคุณไม่อยากมีเขา เท่านั้นเองมันมีแต่จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันมันเดินหน้าไปยากประโยคพวกนี้นะคะ อ่ะก็พยายามใจเย็นมีสติ แล้วก็อาจจะต้องอดทนกับคู่คุณหน่อยในระยะเวลานี้จริงๆเขาก็ต้องอดทนกับเราเหมือนกันนะที่พี่หมอที่พี่หมอดูแต่ ถ้าผ่านไปได้ถ้าผ่านไปได้ถ้ายังเชื่อมั่นในกันและกันนะคะความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นะแต่พี่หมอก็ยังไม่ได้เห็นเกณฑ์เลิกลาเว้นเสียแต่ว่า ไปไปมีปากเสียงกันรุนแรงมากๆจริงๆหลายๆคนก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้พูดตรงๆเพราะว่ามี Tower เนาะเราจะทิ้งด้านนั้นของเขาไปเลยก็คงไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียเขาไป ตอนนี้ในตอนที่ปัญหามันยังไม่ได้โตไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตเนี่ย ตอนที่แค่มานั่งฟังพี่หมอเรารู้สึกแค่ว่าเออจริงฉันทะเลาะกับเขาบ่อยฉันมีปัญหากับเขาบ่อยฉันมีปัญหากับคนรักบ่อยเนี่ย แต่ยังไม่ทะเลาะอะไรแรงๆไง ก็ลองถามใจตัวเองก่อนคุณรักเขาไหมคุณอยากได้เขาไหมคุณยังอยากมีเขาไหมคุณยอมเขาได้ไหม ลดลงหน่อยได้ไหมถ้าได้ความสัมพันธ์ก็ไปต่อได้แต่ถ้าไม่ได้เกณฑ์ของ Tower เขาก็อาจจะทำงานแค่นั้นเอง นะคะ อ่ะ ก็รวมๆแล้วถือว่า เป็นอีกหนึ่งปีต่อจากนี้แล้วกันเนาะที่ดาวพฤหัสเนี่ยพอเขาเข้ามาอยู่ในภพเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วเนี่ย โดยรวมพี่หมอยังให้เขาเป็นพลังงานบวก ยังให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดี ยังให้เขาอยู่ในจุดที่ชาวกรกฎจะได้รับอิทธิพลในแง่ดี ดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ค่ะ ยังไงซะก็ให้ทิศทางที่ดีแก่ ทุกๆดวงชะตาได้ไม่มากก็น้อยแหละนะ ใดๆก็อยู่ที่การกระทำด้วยสเตนนะ การกระทำของเราเองด้วยนะคะ ถ้าเราถ้าเราเลือกที่จะทำอะไรแบบ ไม่ ไม่ใช้อารมณ์เข้ามาประกอบ แต่เราใช้ความอดทน เราใช้ความพยายาม เราใช้ความดีด้วยอะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสนองกลับมาตามอย่างที่ชาวลัคนาราศีกรกฎควรจะได้ค่ะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดาวพฤหัสมาให้คุณมาเกื้อกูลชาวกรกฎทุกคนที่เข้ามานั่งฟังนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณค่ะ